มันพี่น้องมัน สวัสดีไหม
หวัดดีพี่น้อง
พยายามเวียนลองเบิ่ง
หว่านแหยามเว็นลองเบิ่งจ้ะ มันเป็นจั่งใดทางนี้บ่ทันได้เคยมาตึกจักเที่ยอยู่ <laughs> เป็นตาคือบ่ แม่นปอมอิหยังผู้ใดเอามานั่นไว้นี่
แตกว่าหัน
แตกอยู่เดะล่ะ โตนลงไปเฮ็ดหยัง โตนลงไปเฮ็ดหยัง ด่างตัวนี้
โอ้ นี่ของหมวก
<laughs> อ้าย เหี้ยห่างด่างห่าง <laughs> หมานแล้ว <laughs>
เอาพี่น้อง
มันสิมีบ่
บ่บ่ค่อยได้ตึกอัน ยามเว้นเบิ่งพี่น้องลองมองเบิ่งเบิ่งว่ามันสิถึกป่าบ่มันสิมีป่าบ่ ปกติแล้วมันก็ป่ามันเข้ายามแลงเนาะครับเนาะ โอ้สองตัว
อืม อีไทยสองตัวอยู่
โอ้หมันละพี่น้อง โอ้ยเมียอีไทยเมีย พี่น้อง ตึกยามเว้นครับผม
<laughs> คุณไทย
คนไทยอย่างงามเลย
โอ้ย อย่าดิ้นนะลูก ตัวนี้ใหญ่กว่า
อืม
อืมเดี๋ยวปิ้งแล้วเด้อปิ้งกับตำบักหุ่งกลางเว้นแล้วเด้อ
ใส่ทางนี้เนี่ยบ่
อืมอืมไปทางนั้น มาอีกแล้วพี่น้อง
อย่าไปถ่ายกระจกถ่าย
บ่ว่ายามเช้ายามแลง <laughs> หากินพ้อกัน ที่สาธารณะเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แม่นบ้านใดบุบ่รู้จักเขาเจ้าดอก ไปเฮาพี่น้องฟังตรงข้ามกันกับตึกวังหันเนาะจ้ะ
เอาดีๆได้จะเฮ็ดให้ตกเหี้ยอีกเด้อ ห้ามให้ตกเหี้ย
<laughs> บ่รับประกัน <laughs> หลังจากที่เรือจักรกะผ่านไปนะจ๊ะ ก็สิตึกตรงข้ามกันนี่ละมองเคยตึก บ่ฮู้จักสิตึกหม้องใดเนาะจ้ะ ลองเบิ่งว่ามันสิมีบ่
อยากเย็ด ก็มี ไปเลย
อย่าตึกลงลึกแห้งหลายเด้อ บื้ย
เร็วเร็วเร็ว บอกว่ามาถึงแล้วลงกัน
เอ้ยบ่ได้ให้ตึกขึ้นสูงบ่ให้ตึกลงลึกก็ได้ เงือดแห้ง
ป่ายังบ่ป่า
มีแต่ป่าตาบอด <laughs> ตัวใดตาบอดกับตัวนั้นล่ะเหลือเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่มันมีนกอยู่หั่น เห็นนกตัวนึงอยู่
เป็นไห้เป็นไห้ผู้ตึกก็ได้ มีเท่าใดวื้อออกเบิด เฮ็ดได้จังไดจนเป็นตะงึด
มันมีนกนก โอ้ไม่
เอามาเบิ่งกันนะจ๊ะ หลังจากที่ตึกเอานกว่าหันได้นกบ่
บ่
<laughs> พุ่นน่ะ
นกก็ได้ เดี๋ยวแต่ไม่
นกกับบ่มี
ผมเปิดไปโดนมันห่อนขึ้น
ก็บ่ฟังปานใดล่ะ ก็บ่ฟังปานใดล่ะอย่าปาก มันตื่นอยู่ดอกตึกเลย เสียงดวง <laughs>
นี่เป็นตะของ
บ่มันหม่องนี้ละหม่องเฮาเคยตึก
มันเนียนบ่
ประจำแม่น นี่ที่กกอันนี้ลงของก็มันตื่นอยู่ดอกเฮ้ย เดี๋ยวสิเฮ็ดซอย
ตั้งเกียร์เอ้าบ่ของบ่นะคนใหม่เรียนขึ้นมานำ
ใหม่ผู้เวอผู้เวอมา
ให้อยู่มันบ่ค่าต่อ
ลากขึ้นฟัง
โอ้ป่าบ่มีดีเนาะโอ้ได้อยู่ได้อยู่ เอ้าไปไทยละไม่
ไม่รูด
ได้อยู่ตัวหนึง
เธอเธอไปงุ้มมึงดูหาเฮาเดี๋ยวมาดึกมื้อรุ่น
ได้อยู่พี่น้องพี่น้อง คือภาษาน้ำเนี่ย
หุ่นแนวสา ถือว่ามันอยู่ได้ล่ะตึกยามมื้อเว้น เออไปไป เขาบ่มาดึกบ่มาดึกโดนแล้วเบิด อย่าไปควรเอา หลักทั้งเทิงเด้อ
บ่เดี๋ยวลงกลางๆอีกหน่อย
มันสั้นเด้แถวนั้นสิบอกให้
บ่สั้นแห้งเลย พร้อมไป
เออ
ของที่ สี่ ตาดีเบ็ด
ท่านี่บ่ค่อยมาดึกดีส่ำบักท่านั้นเดะ ดึงกางเกงขึ้นนะ หันหน้ามาทางพี่ ของบ่ มันบ่ของก็โอเค
มีป่าติด
ได้บ่ได้ก็สร้างว่าแต่บ่ของ
บ่ได้ ตอนนี้มาแดงคืออยู่
แม่นยามมื้อแลงนี่เน้นๆเลยรู้จักแล้วว่ามันบ่ของ
มึงนี่หมอเลยยังมาแดง
บ่เอานกเด้อ เอาแต่ปลาบ่เอานก
กลางก็มีมีเชือกสองฟัน
เอาเลยเอาเลย บอกว่าบ่เอานกยังสิไปเอานกอยู่ <laughs>
เดี๋ยวมันห่องอยู่
<laughs>
มันห่องอยู่ นกเขาเป็นนกเขา
นกเขาไม่ใช่นกเรา เอาเบิ่งดูมีหยังของบ่
สำหรับน้ำท่วมข้อดีของมันก็คือ มันดินทรายลงมาอั้น
ไม่ไหลก็ไปน้ำน้ำ
ไปมีแนวของ เอ้าที่บ้านป่า <laughs> บ่ดิ้นบ่ดัน
บ่ดิ้นบ่ดันบ่ซุน
อืม บ่ได้ มันถือแต่ย่ำ แรง พี่น้อง เห็นป่าครับผมกำลังหว่านแหอยู่ ครับเห็นป่าเลยสิไปเบิ่งว่าป่าอีหยังครับต้องตัวใหญ่ไหม ป่าอีหยังเนาะ เพื่อได้เห็ดปลาแดก <laughs> เห็ดปลาร้าก็ยังดีเด้อพี่น้อง เอาปลากายครับมันก็ตาย พาพี่น้อง ตรงไก่งี้พี่น้อง ปื๊ดพี่น้อง พอด เออหัวตะฟูตายังคุ้นๆอยู่ สุดยอดเลยพี่น้อง อืม บักหาหกโลครับตัวนี้ครับ เป็นยังก็ตายเลยฮะ บ่มีห้อยยิ่งเด้ ตายมือเศร้านี่แหละบางส่งนี่ ลักษณะว่าเกียดถลอก ถือด่างไงบ่ฮะ ถือด่างไงเขาเจ้าบ่ฮะ ไม่เก็ดถลอกไหม โอ้มันเลยพี่น้อง <laughs> เอาเห็ดปลาร้าได้บ่ เออเห็ดปลาร้าเนาะ มันพี่น้องมัน <laughs> ป่าตาย
<laughs>
บักขาโลพี่น้อง
ป๊าดตัวใหญ่คักอีหลี ไปเฮ็ดปลาร้าเฮาไปเฮ็ดปลาร้า
สุดยอดพี่น้อง ปลาร้า
มันหัวแต่สิฟู
สุดยอดสุดยอด